สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบคุณครูลูกปัดนะคะ ในวิชานาฏศิลป์ค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องนาฏยศัพท์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จะมีความหมายและมีท่าทางอย่างไรบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ นาฏยศัพท์ หมายถึงศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับลักษณะท่ารำที่ใช้ในการฝึกหัดเพื่อแสดงโขน ละคร เป็นคำที่ใช้ในวงการนาฏศิลป์ไทย สามารถสื่อความหมายกันได้ทุกฝ่ายในการแสดงต่างๆ ลักคอ หมายถึงการเอียงศีรษะและไหล่ในทางตรงข้าม สามารถลักคอใดก่อนก็ได้ หรือจะลักคอซ้ายขวาสลับกันได้ การลักคอข้างขวาต้องกดไหล่ซ้ายลงให้เอียงศีรษะขวา ถ้าลักคอข้างซ้ายต้องกดไหล่ขวาลงให้เอียงศีรษะข้างซ้าย ขยันเท้า สามารถปฏิบัติได้ทั้งซ้ายและขวา ถ้าขยันเท้าขวาจะเริ่มด้วยการก้าวเท้าไปข้างหน้า เมื่อจะขยันเท้าให้เทน้ำหนักตัวมาที่เท้าซ้ายเล็กน้อย ขยับเท้าขวาขึ้นและวางลง น้ำหนักกลับมาอยู่เท้าขวา แล้วยกเท้าซ้ายขึ้นวางลงด้วยจมูกเท้า ปฏิบัติสลับกันไปให้พร้อมกับจังหวะเพลง การขยันเท้า น้ำหนักจะอยู่ที่ปลายเท้าหน้าเป็นหลัก เปิดส้นเท้าเล็กน้อย สามารถปฏิบัติได้ทั้งการขยันเท้าอยู่กับที่และเคลื่อนที่ ป้องหน้า หมายถึงการสื่อความหมายให้ผู้ชมทราบว่าได้เดินทางมาถึงที่หมายแล้ว และเป็นสัญญาณให้นักดนตรีทราบว่าจะต้องจบการบรรเลง หรือเปลี่ยนไปบรรเลงเพลงอื่น ซึ่งใช้การแบมือคว่ำ การบ้านวันนี้ให้นักเรียนทำท่าลักคอ ขยันเท้า ป้องหน้า แล้วอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ